เอาพี่น้องไหม เดี๋ยว
กินข้าวกินข้าว
กินข้าว สวัสดีครับพี่น้องอันนี้ เนื้อติดมันเลยพี่น้อง ไปก่อน
เอามา กินท้อง
ไปกินง่ายพี่น้อง เพราะว่ามันติดมันมันหยาบมันบางตอนเนี่ย
มันแจ่วเลยนะพ่อ
ก็พออันนี้มันใส่หลากมัน เจ้าอะไรมากครึ่งเดียว ถุงที่สองไก่ไข่อยู่ในตู้เย็นไป เอามาพี่น้อง
มาแล้วกินข้าวเหมือนกัน
อยาก ย่างเนื้อลาบงัว ก็เลือด
มึงเขาตอนไหนก็คือบ่เห็น
มันเลย มันก็กิน
เจ็บหัวของเขาอ่ะ
มันกินกับกระสอบ ขอมีกระสอบ
มาให้บัก บักได้ไหม
ไม่กัดเด็ก นี่นั่นยังกิน อีหรือปูอะไร
ให้เขากินหมด น้อยน้อย บักกันนี่
แดงน้อย เห็นบอกมันยังกินไม่ได้ยังบอกละ
บักกันนี่เนาะ หยุดเลยนะ ไปไหนมาล้างกินข้าว อันนี้ก็อันนี้
ขมดีเลยพี่น้องเลย สุดยอดเลย หนักมาก ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย หรือว่าไปถูกโค้งเพิ่นเด้อ เห็นบอกเขาเจ้าผู้เฒ่าเพิ่นว่าไปถูกโค้งงาม เนื้อมันอย่างเนื้อติดมันเนี่ยจังหน่อย สวย
มันอยากนอนแต่มันงุดงิด
ไปนอนไป
มันไปแล้วมันไปมันไปแล้วมันไปแล้วเร็วเร็ว ไป เก็บมาเก็บมา เอาทำใหม่ทำใหม่ ทำใหม่เร็วๆ แต่แม่พาไปนอนแม่ก็อยากนอนเถอะอยากพักผ่อนกัน
แซ่บบ่อย่างที่เนาะ
เข้ม
เข้มหมด ก็ใส่ไม่เกลือเลยไม่ได้เอาอย่างอื่นใส่หรอก อบใส่เกลือมันแซ่บ เนื้อแซ่บมันนะ ลาบงัวใส่หัวหอมแดงแซ่บกว่าใส่ต้นหอมแดง หอม นี่พี่น้องบะเป็นมักใส่หัวมันหลายกว่าเลยครับพี่น้อง น้องดู ประตู มัน แบบว่าเลี้ยวเข้าไปมันมืดเลยพอปิดไฟเงี้ย ต้องความ
นั่งลงนั่งลง เย็นเย็นพี่น้องนั่งอยู่บ้าน
ไปนอนมีหอดขาทุ่มกูมัน
มันเย็นนั่นบ่
แม่นผมเปิดพัดลมเลย
เย็นกูมือบ่
น่าเล่นมือถือ
ปิดไฟแล้วก็นอนเอา
เอาแพ้ผมออกมาเลยเหรอ เบิ่งเขาเจ้าไปให้ไปหน้าไปหาต้องกบต้องยำเลย แต่มันก็เฮ้ามัน นั่งเบิ่งเขาเจ้า ตอนนี้อยากปืนเลย มันก็มีตอนยำบกขาดก็มีนะ หอมหอมแดด อืมอืม อืม
อารมณ์บ่ดีแล้วเศร้าเศร้า
อืม แต่ไปนอนไว้อืม
เศร้าวาดเศร้าวาดแล้วเขานอนปะ
อืม
ไปนอนปะแม่พาไปนอนปะไปกินยานอนปะ
อืม
สวย
อืม
สวย
จ้า เป็นยังไงเขาในว่าให้เบิ่งก่อนนะ
สวย
เอากล้องเก่าเข้าไปเลย
สวย
ใหญ่กว่ายังไง
สวย
เอามาแม่ไปวาดให้เบิ่ง
ได้ขึ้นมาไหม
มือเดียว
เพราะว่าไปกินที่เราก็รู้สึกว่ามันจางอย่างนะ
มา เห็นอะไร
อันนี้ปิ้งไก่ต้มปลาปิ้งปลาสม เนื้อแดดอันไม่เป็นแดดเดียวมันหรอกแล้วติดมัน ได้เอาลูก ปกป้องเฮียน เห็นโลกเจ้ามากในเฮาเลย งูเด้ เขาหน่อยๆนี่นะ จะกว้าง
จับก็ได้นะ จับหัวจับหางมันจับ
นี่ตัวนึงจับไว้ ผมกัดมานานแล้ว มันก็ไม่ได้เชื่อว่ากัดเขาเราอย่ามันแง่งใจนะ จะไม่อยากนะ
โตจะให้เอาไปกินก็ยังขอยบ่อยากดอกกินโลดเจ้านะ คนมีเนาะคนก็จะอยาก
อืม
ข่อยเมื่อยนะข่อยมึนหัวเนาะก็เลยบ่อยาก แต่อยากนอนเบิ่งนะนอนนะก็อยากไปนอน นอนแต่เว้นนี่จักหน่อย
อืม อืม โอ้ยอาบน้ำนั่นวะ ครับ เช้าแรกอาบน้ำ
นี่
อาบน้ำมาเช้า ไปหาคำเงินเหนียวแล้วพี่น้อง
สวย
เนาะเขาว่า
สวย
ของว่าอันนี้จะเป็นอะไร
สวยสวย
สวยมาก
ถ้าเป็นน่ะ
เอา โอเคครับใช่ไหมครับ
ยังน้อยเอา
เดี๋ยวใหญ่มันหน่อย น้องตัวน้ำตัวน้ำตัวพี่